ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัดอีกแล้วค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดยาวๆกันไปเลยจ้านะคะ แบบฝึกหัด 4.2 ค่ะ ข้อ 1 ไปดูกันเลย
พร้อมแล้วเรามาเริ่มจากข้อ 1 กันค่ะลูก จงคำนวณจำนวนโมลของสารต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1.1 ฮีเลียม 1.02 คูณ 10 กำลัง 22 อะตอมค่ะลูก เพราะฉะนั้นดูจากข้อ 1 แล้วเนี่ยนะคะ แสดงว่าเขาให้เราหาความสัมพันธ์ของโมลไปหาอะไรคะลูก ไปหาอนุภาค ถูกไหม1 โมลมีค่าเท่ากับกี่อนุภาคคะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาค ถูกไหมลูก โดยที่อนุภาคของเราเนี่ยเป็นได้ทั้งอะไรคะ อนุภาคเป็นได้ทั้งอะตอม เป็นได้ทั้งโมเลกุล และเป็นได้ทั้งอะไรคะ ไอออนนะอ่ะฉะนั้นข้อ 1.1 นะคะ เรามาแทนค่ากันค่ะลูกนะคะ โดยเริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ต้องการกระโจทย์เขาเนี่ยต้องการให้เราหาโมล เพราะฉะนั้นนะคะครูจะพาตั้งหาโมลของใครคะ ของธาตุฮีเลียมค่ะลูกนะคะ มีค่าเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ 1.02 คูณ 10 ยกกำลัง 22 อะตอม ของฮีเลียมค่ะนะคะ จากนั้นไปช็อป factor ค่ะลูก A factor ของเราเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะทุกคนนะคะ จาก 1 โมลนะคะ เท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ครูจ๋าขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของ factor ก่อนนะ การทำให้เซต 1 โมลเท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 เป็น factor นั้นนะคะ ก็คือเอา 1 โมลไว้บนส่วนด้วยอะไรคะ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นี่คือเซตที่ 1 อีกเซตหนึ่งล่ะคะลูก อีกเซตหนึ่งก็คืออะไรนั่นเอง เอาใครไว้บนคะ เอาเจ้า 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ไว้บนส่วนด้วย 1 โมลจ้านะคะ อันนี้คืออะตอมนะ เนื่องจากว่าข้อนี้เป็นอะตอม อ่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนสังเกตค่ะ อะตอมนะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ สิ่งที่นำมาคูณนะคะ ลูกอะตอมก็ต้องไปอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นตัวไหนคะ ก็ต้องเป็นเซตนี้เนาะทุกคนค่ะ เพราะว่าเห็นไหมนะคะ ตัวของอะตอมอะค่ะ เขาอยู่ข้างล่าง เอาตัวอะไรไว้บนคะลูกนะคะ มันก็ต้องเป็น 1 โมลของใครฮีเลียมค่ะลูก ส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมของฮีเลียม เห็นตัวที่จะตัดกันได้อย่างนี้เลยนะคะอะตอม He ค่ะอะตอม He ตัดกันเสร็จปุ๊บนะคะนำตัวเลขมาจัดการกันในที่นี้ก็คือ 1.02 หารด้วย 6.02 ค่ะลูกนะคะ หารกันได้นะคะ ข้อนี้เท่ากับ 0. อะไรลูก 169 ค่ะ คูณด้วยเลขฐานของตัวแรกก็คือ 22 นะคะ ส่วนตัวด้านล่างนี้ค่ะลูกนะคะก็คือ 10 ยกกำลังอะไรเอ่ย 23 หารกันฐานเดียวกันเอากำลังไปทำไมคะ ลบกันค่ะ เพราะฉะนั้น 22 ลบ 23 โมลของฮีเลียมนะคะ เพราะว่านี่นะคือหน่วยที่เราต้องการค่ะ มาจากไปต่อค่ะลูกเท่ากับเท่าไหร่คะ 0.169 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 โมล He เพราะฉะนั้นค่ะ เลื่อนจุดให้สวยเนาะเลื่อนไปค่ะนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็น 1 จุดทุกคนค่ะ ในเมื่อมันเป็นลบ1นะคะลบ1คำตอบของข้อนี้ของเรานะคะทำให้เป็นตัวเลขสวยๆก็คือ0 จุดอะไรคะ 0169 ได้เลยนะลูก โมลฮีเลียมค่ะ โอเคนะคะ มาต่อที่ข้อ 2 กันค่ะนะคะ เชื่อมอะไรอีกแล้วคะลูกเชื่อมโมลนะคะ ไปหาโมเลกุลค่ะของแก๊สแอมโมเนีย ทุกคนคะ ข้อ 2 ครูจะเขียนให้อีกครั้งนะ 1 โมลนะคะ เท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะไรคะอนุภาคข้อนี้เป็นโมเลกุลค่ะ เขียนเป็นโมเลกุลไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม factor พาเขียนบ่อยๆจะได้จำได้ 1 อะไรคะลูก 1 โมลส่วนด้วยอะไรเอ่ย 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลนะอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็คือ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล ข้อต่อไปไม่พาเขียนแล้วนะคะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจับไปเลยลูกนะคะ ส่วนด้วย 1 โมล มาเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือโมลของสาร สารเราคือแก๊สแอมโมเนีย แอมโมเนียตัวนี้ลูก NH3 นะคะ เท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 25 โมเลกุลค่ะลูก คูณด้วย factor ตัวไหนคะที่โมเลกุลอยู่ข้างล่าง factor ตัวที่โมเลกุลอยู่ข้างล่างก็คือเจ้าตัวนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาเซตนี้มาค่ะลูก คูณด้วยฟลืบด้านบนเป็นอะไรคะ 1 โมลของแอมโมเนียค่ะ นะคะ ส่วนด้วยอะไรคะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลของใครของแอมโมเนียเช่นกันค่ะ และตัวนี้ก็คือแอมโมเนียนะตัดอะไรก่อนดีนี่เลยนะคะ โมเลกุลแอมโมเนียตัดโมเลกุลแอมโมเนียค่ะลูก 3.011 เป็น 3.01 3.012 เป็น 6.02 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะมาดูกัน 0.5 ใช่ไหม1ส่วน2นะคะก็คือ 0.5 ค่ะ คูณด้วยอะไรลูก 10 ยกกำลัง 25 นะคะ ลบด้วย 23 เห็นไหมนะคะ เอาหน่วยอย่าลืมหน่วยค่ะครูจ๋าโมลอะไรเอ่ย NH3 ค่ะลูกมาเลื่อนกัน 0.5 ค่ะ คูณ 10 ยกกำลังอะไรคะลบ2ค่ะลูกนะคะลบ2อ้าวลบ2ที่ไหน <laughs> คิดเลขอะไรเนี่ยจารุณีนะคะ25ลบ23เหลือ2ค่ะลูกนะคะโมลอะไรเอ่ยแอมโมเนียนะคะ 0.5 นะคะคูณ100ก็คืออะไรนั่นเอง50โมลจ้านะคะของแอมโมเนียโอเคตอบได้แล้วเนาะทุกคนค่ะ ข้อ 1.2 ค่ะลูก ในส่วนของข้อ 1.3 นะคะลูกจงคำนวณโมลของเหล็ก 3.61 คูณ 10 ยกกำลัง 20 อะตอม ข้อนี้เขียนให้อีกหนึ่งรอบนะคะความสัมพันธ์ค่ะก็คือ 1 โมล มีค่าเท่ากับกี่อนุภาคคะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมจ้ะ ข้อนี้นะคะทีนี้ข้อนี้ครูจ๋าจะไม่เขียนเป็นแฟกต์ให้แล้วนะพาพวกเราทำเลยค่ะโดยการแทนค่าด้วยอะไรสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือโมลค่ะโมลใครคะลูกโมลของเหล็กมีค่าเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดคือ 3.61 คูณ 10 ยกกำลัง 20 อะตอมเหล็กค่ะลูก
เราจะเอา fact ตัวไหนมาคูณทุกคนขีดไว้ค่ะ แล้วเราไปดูทุกคนค่ะย้อนกลับตัวนี้นิดนึงนี่คืออะตอมของ Fe ถูกไหมเพราะฉะนั้นในเมื่ออะตอมอยู่ข้างบน ตัวนี้ต้องเป็นอะตอม Fe อะตอม Fe ก็คือตัวไหนลูกนี่ไง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องลงมาข้างล่างแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นไปแทนค่ากันค่ะนะคะ โดยที่นะคะตัวนี้ค่ะลูกนะคะจะต้องกลายเป็นอะตอม Fe ถูกไหมในเมื่อข้างล่างเป็นอะตอมข้างบนก็ต้องเป็นกี่โมล1โมล Fe ค่ะลูกนะคะ และข้างล่างค่ะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ค่ะ อะไรตัดกันตัดกันได้ตัดกันเลยนะคะ อะตอมตัดอะตอมค่ะ 3.61 หารด้วย 6.02 ค่ะลูก ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ
0.6 ค่ะ คูณ 10 ยกกำลัง 20 เนาะลบด้วย 23 หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นโมลจ้าพี่น้อง นี่คือ 0.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลค่ะ และทำให้เป็นสัญกรณ์สวยๆ ก็คือ 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 โมลนั่นเองจ้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ เหล็ก 3.61 คูณ 10 ยกกำลัง 20 อะตอมนะคะ มีค่าเท่ากับ 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 โมลจ้า ในส่วนของข้อ 4 นะคะลูกกำมะถัน 1 อะตอมเป็นกี่โมลนะคะ เขียนให้ดูอีกแล้วค่ะ 1 โมล แต่เขียนแค่นี้นะ เท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 23 อะไรงานนี้อะตอม เริ่มจากอะไรคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือหาโมลของกำมะถันค่ะ โดยบอกอะไรมาคะ บอกว่ากำมะถัน 1 อะตอม กำมะถันค่ะนะคะ คูณด้วยอะไรลูกแฟกไว้เหมือนเดิมค่ะ วิธีการนะคะอะตอมอยู่บนอะตอมต้องมาอยู่ข้างล่างค่ะ นี่คืออะตอมซัลเฟอร์ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ข้างบนก็คืออะไรนั่นเองค่ะลูก 1 โมลซัลเฟอร์ค่ะนะคะ และข้างล่างค่ะก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นั่นเองค่ะลูกนะคะ ทีนี้ทุกคนขานะคะ ตัดกันจากได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก 0.166 คูณ 10 ยกกำลังลบเท่าไหร่คะ เอา 23 ขึ้นไปเป็นลบ 23 หน่วยเป็น อ้าว ลืมตัดหน่วยเหรอเนี่ยนะคะ อะตอมตัดอะตอมค่ะลูกนะคะ อย่าขี้ลืมเหมือนครูจ๋านะครูจ๋าลืมได้เพราะแก่แล้ว <laughs> ถัดไปค่ะลูกนะคะ นี่คือหน่วยโมลนะคะ ไปต่อจะทำให้เป็นสัญกรณ์กันหน่อยนะคะ เลื่อน0ชึบไป 1 จุดนะคะ มันก็คือ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 โมลนั่นเองจ้า ข้อนี้นะคะ ตอบแล้วจ้า ไปต่อข้อต่อไป มาถึงข้อ 5 จ้านะคะ โพแทสเซียมไอออน 100 ไอออนค่ะ เป็นกี่โมล ทุกคนไอออนคืออะไรนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ตัวเดิมค่ะ ความสัมพันธ์ตัวเดิมก็คือ 1 โมลมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ไอออนค่ะลูกนะคะ จะสังเกตเห็นว่า 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นั้นนะคะ มันใช้ได้ทั้งอะตอม โมเลกุล แล้วก็ไอออนค่ะลูกนะคะ เหล่านี้ก็คือจำนวนอนุภาคนั่นเอง มาต่อกันค่ะ ข้อนี้โจทย์ก็ให้หาโมลของใครคะ โพแทสเซียมไอออนก็คือเจ้า K บวกของเรานั่นเองค่ะ มีค่าเท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนด 100 ไอออนของโพแทสเซียมค่ะ คูณด้วยไอออนอยู่บน อะไรต้องอยู่ล่างลูก ไอออนต้องอยู่ข้างล่าง ซึ่งไอออนก็คือตัวนี้ และเซตของไอออนค่ะ คือเซตนี้ เพราะฉะนั้นเซตนี้จะต้องลงไปอยู่ข้างล่างกัน 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ไอออนของใครคะ โพแทสเซียมค่ะลูก และด้านบนนะคะ เป็นใครมิได้เลยนอกจาก 1 โมล K บวกค่ะ อ่ะ ตัดหน่วยจ้ะ ฟรืบฟรืบเหลืออะไรคะลูกข้อนี้ 100 จ้า หารด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ค่ะนะคะ ซึ่งข้อนี้จ้านะคะ 100 หาร 6.02 นะ 16 จุดอะไรลูก 61 ค่ะ คูณ 10 ยกกำลัง 23 ย้ายขึ้นเป็นลบ 23 หน่วยเป็นโมลค่ะลูก และเลื่อนจุดให้สวยค่ะนะคะ เป็นสัญกรณ์ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 โมล เย่5ข้อแล้วเป็นยังไงกันบ้าง การเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ ระหว่าง 1 โมลกับจำนวนอนุภาคค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าข้อที่ 2 กันค่ะ